ครับแล้วคลิปนี้ก็พาไปชมในบ้านผมจะเดินไวนะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วเป็นถนนคอนกรีตครับ เข้าไปถึงตัวบ้านเลยครับ ล้อมรั้วครับโดยรอบ มีทั้งทุ่งนาเดี๋ยวที่ไม่ได้ล้อมรั้วครับ เป็นรั้วลวดหนามครับ นี่ก็จะมี มะพร้าวมีมะม่วง มี อะไรล่ะเมื่อกี้เห็นเขาเป็นลิ้นจี่ คือผลไม้แบบค่าๆนะครับ รั้วครับสุด18 ไร่เราเดินไม่หมดละผมรู้เที่ยงหลักๆครับบรรยากาศรอบ นี่ทุ่งนาครับ ที่ขับกันที่ว่าตัดยกเว้นไว้ครับ มีบ้านหลังแรกครับ มีบ้าน หลังใหญ่นี่เป็นหลังเล็กครับ ดูภายนอกไปก่อนนะครับ ข้างในก็จะมี บ่อน้ำหรือว่าสระน้ำครับ บ้านหลังแรกนะ อันนี้หลังเล็กก็มีหลังใหญ่หลังใหญ่หลังหนึ่งครับ รั้วนะรั้วครับ มีบ่อปลาครับ ถือว่าบรรยากาศโอเคค่อนข้างดีเลยทีเดียวเขาบอกว่า อันนี้ผมมาหน้าร้อนแล้วที่ถ่ายวิดีโอนี่เดือนเข้าหน้าร้อนแล้วครับ เดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาวันที่28แล้ววันนี้ครับ นี่เป็นบ่อแรกอะครับ ไปเดินเข้าไปถนนเส้นหลัก ของตัวที่ดิน นี่ก็ปลูกครับ มะนาว ผมจะย้อนกลับไปเลย อันนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงวัวครับ เห็นเขาเลี้ยงควายนะเห็นควายอยู่ นี่เป็นทางเข้ามาคู่นะครับผมบ้านมาคู่หลังนี้ อันนี้เป็นโรงเรือนนะ ต้นกระท้อนครับ เราเข้าไปดู บ้านหลังใหญ่กัน บ้านทั้งหมดมี3หลังนะเมื่อกี้1หลังละ เมื่อกี้ บ่อน้ำสระน้ำที่ผมดูเมื่อสักครู่นี่ครับ บ้านหลังใหญ่ ดูแล้วนี่กัน นานึงก็เป็นที่ดิน ที่จะขายนะ ตัวบ้านนะครับหลังใหญ่ แต่ด้านข้าง ไปหน้าบ้านกัน เดี๋ยวพาชมในบ้านที่หลังนะครับเอานอกบ้านกัน อันนี้เป็นบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งครับ นะครับ ก็จะมีบ่อปลาครับ ดูบ้านใหญ่ครับ ข้างในก็จะมีที่จอดรถครับจอดในบ้านเลยครับ เราก็มาแวบเข้าจอดที่จอดรถครับ ด้านหน้าครับ บรรยากาศถือว่าดีเลยครับ ที่จอดรถก็เข้าไปจอดในบ้านนะครับ เอาไปดูพื้นที่อีกครับ อันนี้เป็น บ่อปลาครับ ดูบ้านหลังนี้ก่อนครับ มีศาลานั่งเล่นครับ บ้านหลังนี้หลังนึง มีที่จอดรถด้วยครับ ด้านหลังก็เราติด บ่อปลาแล้วว่าสระครับ บ่อนี้ก็ใช่นะ ครับด้านหลังบ้านครับ ไปดูพื้นที่ที่เหลือจะหมดละครับ เดี๋ยวมองย้อนกลับไปนะเมื่อเดินมาสักครู่นี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ บ่อนี้ก็ใช่ครับ อันนี้เป็นโรงเรือนนะครับ ถ่ายย้อนแสงแล้วผมเดินย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งมองย้อนกลับมานะครับ ทุ่งนาก็ใช่นะมาถึงสุดขอบนู้นเมื่อที่ผมบอกตอนคลิปแรกครับ บ่อนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ของที่ขายนะ เป็นของ บ้านนู้นครับ อันนี้ก็ใช่ครับ เป็นของที่นะครับ บ่อนี้ก็ใช่ครับ ตั้งแต่สุดขอบนู้นนะครับ ครับ ถ้าไปที่น่าจะแบ่งนะทำทางนะครับ แบ่ง ครับ แล้วก็มานี่ นะครับมองย้อนกลับไปครับ โอเคครับ